สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนลงมอกับผมนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะอยู่ในช่องชื่อว่าดิฟเคนเก้าเก้านะครับ ก็ไปดูกันเลยครับ มีคนบอกผมว่าผมก็ ว่าดิคนสอนลงมอไหนดูกันนะอ่ะ ดิฟสอน มอหน่อย เขาบอก เข้าก้อน เดี๋ยวผมทำคลิปให้นะคะ เออเดี๋ยวผมปีไอ้นี่นะระบบสั้นมา เดี๋ยวเรามาเอิม เอิมไอ้นี่กันนะครับลงมอเดี๋ยวเรา ก็เข้าไปที่ Play Store นะอ่ะ โอเคมา พิมพ์ชื่อว่า S I N T O T เอิม T W O L นะครับ จะพิมพ์ว่า จะพิมพ์คำว่า Mac ก็ได้จริงๆอ่ะ มัน ก็มีนะ ก็มีจริง แต่ว่าผมจะเป็นเอาแบบ Free Fire เมื่อกี้เลยอ่ะเนี่ยอ่ะ กดติดตั้ง โอเค เนี่ย ย้อนรับมาดูกัน โอเค เดี๋ยวผมโหลดประมาณสักเอิ่ม หนึ่งนาทีนะครับ หรืออีกกี่วินาทีก็ตามนะครับ ก็ ก็รอโหลดให้เสร็จก่อนนะครับ ก็ ไปดูกันเลยเอยครับ เราเสร็จแล้วครับ กดเสร็จแล้วก็มีโฆษณานะ จริงๆอ่ะ มันมีโฆษณานะ เออ อ่ะ กดไปที่เปิดบอกเลย บอกเลย แต่ว่ามันมีโฆษณานะ เออ เหมือนเราจะมีโฆษณานิดหน่อย เออ เราก็เหมือนกันมา เดี๋ยวกดนี่กด กดเรื่อยๆ อ่ะ โอเค โอเค กดที่เนี้ยมันจะโหลด อ่ะ เห็นไหมครับ มี เราเข้า Free Fire แล้วนะ อ่ะ นี่ครับ กดไปที่เช้าลมมอสนะครับ จริงๆอาจจะมีใหม่นะ เออ มากดโหลด โอเค มันมีโฆษณาขอโทษด้วยนะปีกนะครับ โอเคหนูโหลดเสร็จแล้วก็จะ ไอ้นี่กันนะครับ อ่ะ เนี่ย เนี่ยกดอันนี้ไป โอเค โอเค มา เดี๋ยวผมลองไอ้นี่กัน เนี่ยจะมีปืนนะ ปืน เนี่ยปืน เดี๋ยวเราจะลองไอ้นี่ปืนกันนะครับ มา โกโอเค โก นั้นเราจะมาเข้า Free Fire กันนะครับ ก็ดูกันเลยครับ อ่ะ เราที่เข้าที่ Free Fire เห็นลงมอด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวกดไปที่แต่งตัวมา โอ้โหแม่งโคตรเฟี้ยวบอกเลย จริงๆอ่ะ ก็ชุดปกตินะ เออ ชุดเหมือนเดิมจริง อ่ะ เป็นนักโทษไงดูดิ อ่ะ ลองใส่เข้าไปเนี่ย เราจะลองชุดดูนะ อ่ะ เนี่ยครับ โอ้โห สงสัยมันจะเป็นชุดเหมือนเดิมนะ อ่ะ จริงๆก็จะเป็นชุดนะ โอ้ชุดชุดเยอะมากก็เฟี้ยวบอกเลย โอ้โห เยอะบอกเลย บอกเลยงานนี้บอกเลย บอกเลยงานนี้ นี่ไงมันจะเป็นชุนะอ่าชุไม่เกี่ยวมันจะเป็นชุมาเดี๋ยวผมลองใส่ลอง ดูดิ ลองดูดิ หน้ากากเออหน้ากากมันคุ้นมากเลย มีตานะเออ เดี๋ยวเราขอใส่หน้ากากก่อนนะ เนี่ย แล้วใส่หน้ากาก เนี่ยเขาใส่สองคนไป ผมบอกเท่ๆผมบอกเลย นี่ครับผมอยู่แรงแดงละเออ ผมเล่นเก่งบอกเลย เนี่ยไฮไลท์บอกเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูของผู้หญิงกัน
Patience.
ไม่ใช่ฮายาโตะไม่เกี่ยว
Come meet my.
Who wants to go for a
ของผู้หญิงดูดิ เออเหมือนเราบอกว่า <coughs> ของผู้หญิงก็มีนะเออเหมือนชุดนี่เลยเออเดี๋ยวเรา
Let's warm up.
ดูปืนกัน จริงๆอ่ะมันไม่มีปืนเลยเออสงสัยมันต้องอาจจะรอประมาณสักเออ วันที่ยี่สิบเก้านะเออวันที่ เอออาจจะรอประมาณสักวันที่ยี่สิบเก้าก็ตามนะเออเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมทำคลิปเดี๋ยวจะมี อี พี สอนใหม่อีกครั้งครับ โอเคผมขอคลิปหน้าลาไปก่อนนะครับผมนะก็ขอคลิปหน้าลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบาย